วันที่ 7 กันยายน 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ณ หอประชุมอรุณญาเขต จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ Kick off ต่อยอดสู่โรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โดยมีนางแพวิภา ภูสงัด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ประธานในพิธี นายกรเอก มิ่งศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงาน เพื่อเป็นการประกาศให้โรงเรียนในสังกัดได้ทราบนโยบายที่สำคัญ สร้างความตระหนักให้กับโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ได้เล็งเห็นความสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการ และส่งเสริมศักยภาพบุคลากรของโรงเรียนคุณภาพให้มีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน มีการอบรมการใช้ AI เพื่อช่วยงานระบบสนับสนุนการจัดการศึกษา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กฤษพล พันรัตนชัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์โกศล พิทักษ์สัตยพจน์ อาจารย์ธนวัฒน์ เฉลิมพงศ์ อาจารย์ภัททาวุฒิ วงศ์ศักดิ์ อาจารย์สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และระบบอัตโนมัติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ และมีกิจกรรมต่อยอดประเด็นท้าทายสู่เป้าหมายคุณภาพ และต่อยอดศักยภาพการจัดการเรียนรู้ แยกเป็น 6 ห้อง ห้องที่ 1 ต่อยอดประเด็นท้าทายสู่เป้าหมายคุณภาพผู้บริหาร ห้องที่ 2 การพัฒนาทักษะสมอง Executive Function ห้องที่ 3 หลักสูตรอาชีพ หลักสูตรต้านทุจริต หลักสูตรอื่นๆ ตามบริบทโรงเรียน ต่อยอดสู่การจัดการเรียนรู้ ห้องที่ 4 การอ่าน การเขียน และคิดคำนวณ ห้องที่ 5 ระบบข้อมูล Q-Info ห้องที่ 6 AI สนับสนุนจัดการเรียนรู้ และมีนายบรรจุ ภูสงัด ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอ และคณะครูมาให้ความรู้จินตคณิต แก่คณะผู้บริหารและคณะครู